สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้องคิดเล่นนะครับ ก็มาเจอกันเป็น คลิป ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะครับ ท่านสมาชิกครับ ก็เป็นชุดสรุปหวยไทยนะครับ ก็ก่อนอื่นมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วนะครับ ท่านสมาชิกครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิง และเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ ชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิติกดติดตามได้ทางห้อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าแอดคิดเล่นเข้าไปนะครับ หรือคิดเล่นนะครับ ก็จะเจอกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิดการเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับท่านสมาชิกครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบายคิดเล่นนะครับ ก็เป็นการคิดสถิติแล้วก็เอาตัวเลขมาประชันกันครับ ก็เป็นเลข เขาเรียกเลขคาดการณ์นะครับ เลขคำนวณนะครับ คาดการณ์นะครับ ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับท่านสมาชิกครับ ก็งวดนี้นะครับเป็นงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะครับท่านสมาชิกครับ ก็มาดูสูตรเก่าๆแล้วก่อนนะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับ สูตรเก่าๆของเรานะครับ ก็จะเป็นสูตรดับหลักร้อยนะครับ สูตรดับหลักร้อยจริงๆเดินมาตั้งแต่อันนี้ครับ ก็อย่างที่ท่านสมาชิกทราบนะครับ สูตรดับหลักร้อยนะครับ ของเราเองนะครับคิดเล่นก็ขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ ขอข้ามมาเป็นงวดนี้เลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เหลือแค่สูตร3นะครับ ก็งวดที่แล้วให้4ออก019นะครับงวดนี้ให้ไว้ที่5นะครับ ดับหลักร้อยนะครับท่านสมาชิกครับ ก็ไม่ได้รีวิวนะครับมันยาวครับมันยาว ก็ขอแบบผ่านๆแบบนี้แล้วกันนะครับท่านสมาชิกหลายท่านที่ติดตามก็คงทราบดีนะครับ ว่าสูตรนี้ยังเดินอยู่เหลือสูตรเดียวนะครับ ที่คิดเล่นลงไว้ให้นะครับ ก็ดับหลักร้อย5ยังจะเดินต่อไหมในงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูครับท่านสมาชิกครับ ถัดมาครับ เป็นดับ10หน่วยบนนะครับสูตรนี้มีผิดมีถูกบ่อยนะครับ ก็เช่นกันครับไม่ได้รีวิวครับมันยาวนะครับ มีสูตร1สูตร2สูตร3นะครับ ก็ดับ10หน่วยโทษทีพูดผิดอีกแล้วครับ ดับ10หน่วยล่างครับ ดับ10หน่วยล่าง ก็มีผิด มีถูกนะครับ ก็ผิดครั้ง2ครั้งนู่นแหละครับ ก็มีผิดอยู่ท่านสมาชิกเอาไว้ดูผ่านๆดูแล้วกันนะครับ งวดที่แล้วให้ดับ9แล้วก็1 1นะครับสำหรับสูตร1สูตร2สูตร3นะครับ ให้ดับ9แล้วก็1แล้วก็1นะครับออก6 5งวดนี้สูตร1ให้ดับ4สูตร2ให้ดับ6สูตร3ให้ดับ6นะครับ ยังจะดับอยู่ไหมนะครับ ก็มีผิดนะครับเนี่ยมีผิด เพิ่งมีผิดปะปลายไปนะครับ หลายครั้งอยู่ครับ ก็ดูนะครับดูผ่านๆก็ได้นะครับ ท่านสมาชิกท่านใดที่ไม่สนใจเลขดับก็ดูผ่านๆไปนะครับ ที่เล่นเองก็เอามาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ ถัดมาครับ เป็นดับ 10 หน่วยบนนะครับ อย่างที่คิดเล่นเคยได้ พูดคุยไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ ดับ 10 หน่วยบนเนี่ยครับสูตร 1 สูตร 2 นะครับคิดเล่นเอาไว้ใช้งานจริงนะครับ ก็มีผิดมีถูกเหมือนกันครับ ก็เดินยาวมาก็หลายร้อยงวดแล้วครับ ก็มีผิดก็หลายงวดอยู่ครับเนี่ยครับมีผิดก็หลายงวดอยู่นะครับ แต่ละสูตรมี 2 สูตรครับมีผิดมีถูกเนี่ยครับหลายงวดอยู่ คิดเล่นเองก็เอามาฝากท่านสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับงวดที่แล้วเนี่ยครับมีผิดมีถูกเยอะอยู่ครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ก็ที่เล่นก็เอามาใช้นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ สูตร 1 ให้ไว้ที่ 5 สูตร 2 ให้ที่ 4 นะครับ เลขออก 019 นะครับ เลขออก 019 ก็ดับผ่านครับ 10 หน่วยบนนะครับ อันนี้ดับเฉพาะ 10 หน่วยบนนะครับ ไม่ใช่หลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับให้ไว้ที่ 3 แล้วก็ 6 นะครับ ก็ยังจะดับผ่านอยู่ไหมนะครับ ที่เล่นเองก็เอามาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ สำหรับท่านสมาชิกก็ดูไว้นะครับ ก็เผื่อชอบถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับสำหรับสูตรดับนะครับ โอเคนะครับ ดับ 10 หน่วยบน <coughs> ถัดมาครับก็มาเข้านะครับในส่วนของงวดวันที่ 16 นะครับหวยไทยเรานะครับ สรุปหวยไทยงวดวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับงวดนี้นะครับคิดเล่นเองนะครับ ก็ให้เด่นรูดไว้ที่ 1 กับ 7 บนล่างนะครับ ก็ไม่รู้ หรือบนหรือล่างนะครับ ก็ 1 กับ 7 เนี่ยรูดได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ให้ 2 เลขนี้นะครับ แล้วค่อยมาแยกเอานะครับ คิดเล่นก็ให้ เด่นไว้ทั้ง 1 กับ 7 นะครับ 1 กับ 7 โอเคนะครับ บนล่าง สำหรับ ท่านสมาชิกที่ต้องการพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถไปพูดคุยกับคิดเล่นได้นะครับ ที่ ID Line เนี่ยครับ คิดเล่นๆนะครับ พูดคุยกันได้ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Line ฟรีนะครับ ชื่อ Line คิดเล่น FC ทับรูมนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทักทายกันได้ที่ ID Line นี้นะครับ ท่านสมาชิกครับ สำหรับนะครับในงวดนี้นะครับ คิดเล่นเองนะครับ ก็ให้เด่นรูดที่ 1 7 บนล่าง แล้วก็บนนะครับ ให้วิ่ง 1 สุดซอยครับ ให้วิ่ง 1 สุดซอยนะครับ เน้นไปที่ 19 คือเลขเดิมนะครับเลขออกงวดที่แล้วนะครับ ท่านใดไม่สะดวกใจก็ข้ามไปนะครับ 1991 นะครับ กลับตัวด้วยนะครับ ของที่เล่นทุกตัวนะครับ กลับตัวด้วยทุกชุดนะครับ นะครับ ก็ 19 นะครับ 91 ก็เป็นตัวกลับ ส่วนตัวรองครับที่เล่นงวดนี้ให้ตัวรองบนนะครับ ให้วิ่งบนไว้ที่ 1 สุดซอย แล้วก็ให้ 19 เป็นตัวเน้น แล้วก็ 17 เป็นตัวรองนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น 12 79 27 29 เป็นตัวกันนะครับ ทุกชุดนะครับ ไปกลับนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ก็ไว้เป็นประกอบการตัดสินใจในการซื้อลอตเตอรี่ครับ ยังทันอยู่ครับ ยังมีเวลานะครับสำหรับ 3 ตัวบนนะครับ ก็รางวัลที่ 1 นะครับเผื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็คิดเล่นให้ไว้ที่ 219 นะครับ ซึ่งเป็นเลขเดิมนะครับ 19 ไว้ตัวรองไว้แล้วก็ 291 เป็นตัวกลับนะครับ ก็ตัวนี้สำหรับลอตเตอรี่นะครับ ถัดมาครับ217เป็นตัวรองแล้วก็มี819 817 919 917นะครับเป็นตัวกันอีก4ตัวนะครับตัวกันอีก4ตัวนะครับท่านสมาชิกครับ ถัดมาครับ ล่างครับคิดเล่นเองให้ล่างวิ่งสุดซอยนะครับล่างวิ่งสุดซอยให้8นะครับวิ่งสุดซอย นะครับ8วิ่งสุดซอยงวดที่แล้วเข้า65นะครับท่านสมาชิกครับก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับงวดนี้เพราะว่าเดินดีหลายงวดแล้วนะครับทั้งบนหรือล่างเนี่ยครับก็ ที่เล่นก็ ขอบอกสมาชิกไว้ก่อนนะครับถ้าจะถูกยาวๆเลยบางทีมันจะลำบากอยู่ ก็คิดเล่นเองก็ว่าไปตามสูตรที่คิดเล่นมีนะครับสูตรในการคิดสำหรับงวดนี้นะครับให้ล่างให้8วิ่งสุดซอยนะครับ เน้นไปที่58นะครับแล้วก็85ตัวกลับแล้วก็81 82 83เป็นตัวกันส่วน78นะครับเป็นตัวรองนะครับให้8วิ่งสุดซอยล่าง นะครับ ให้8วิ่งสุดซอยล่าง เด่นรูดนะครับเด่นรูดนี่คือสูตรที่คิดเล่นตัดมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็คือเลขที่เข้ากลุ่มนะครับ19นะครับท่านสมาชิกครับขออนุญาตรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับท่านสมาชิกก็ลองพิจารณาดูถ้าชอบก็นำไปเลือกใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ว่ากันใหม่ในงวดหน้านะครับงวดนี้ก็เว้นวรรคพักไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะ มีข้อคลาดเคลื่อนผิดพลาดไปได้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ฟรีคิดเล่น FC Room นะครับ ที่ท่านได้รับข้อมูลนะครับก็คือของจริงนะครับในนั้นนะครับ เราลงเวลา9 นาฬิกานะครับวันนี้นะครับ FC Room นะครับ FC Room เราลงไว้ให้ตอน9นาฬิกานะครับ ท่านสมาชิกครับอ่ะโชคดีมีโชคตลอดไปจนเป็นของผู้รับชมทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีจากไมค์คิดเล่นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตครับขอบคุณครับ